ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไป ร่วมความยินดี กับกำนันด้วยนะครับผมกำนันป้ายแดงตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับผม ชมไปร่วมกันครับกำนันป้ายแดงวันนี้ ได้จัดพิธีเฉลิมฉลองตำแหน่งนะครับผม เพื่ออวยพรหรือขอบอกขอบใจ ทีมงานหรือหน่วยงานหรือชาวบ้าน ในตำบลคูบัวนะครับผม ชมร่วมกันครับยินดีกับกำนันด้วยนะครับผมกำนันอดุลพิมพ์เพาะนะครับผม
จนานะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีช่วยกล่าวอวยพรนะครับท่านกำนันป้ายแดงของเรานะครับกำนันคูบัวนะฮะแล้วต่อไปขอให้ท่านสสบุญยิ่งนิติกาญจนาช่วยอวยพรให้กับท่านกำนันของเราด้วยครับเรียนเชิญครับ
กับ กำนันอดุลพิมพ์เพาะนะครับกำนันป้ายแดงครับ ท่าน นายกประยงพิมพ์เพาะนะครับและก็วันนี้มี ท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับนายกหลายๆตำบลนะครับมีท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ผู้ช่วยสารวัตรพี่น้องอสมสีเหลืองน่ารักจังเลย นะครับอยู่หน้าเวทีนะครับทุกคนเรามารวมทั้งพี่น้องชาวตำบลคูบัวที่อยู่บริเวณนี้ทุกท่านนะครับ พวกเรานั้นมาแสดงความยินดีกับท่านกำนันอดุลพิมพ์เพาะนะครับซึ่งวันนี้นะครับท่านก็เป็นกำนันเต็มตัวแล้วนะครับก็พวกผมก็มาเพื่อแสดงความยินดีในอดีตผมก็เคยเป็นกำนันนะครับผมเข้าใจดีครับว่าการเป็นกำนัน เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันมาเนี่ยนะครับพวกเราต้องการที่จะทำคุณประโยชน์ ต้องการที่จะสร้าง ตำบลของเราให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีมีสุขนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมเรียนกับพี่น้องชาวตำบลคูบัวนะครับว่าไม่ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลคูบัวนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลคูบัวนะครับรวมทั้ง
คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงโปรดดลบันดาลและประทานพรนะคะ ให้ท่านกำนันอดุลพิมพ์เพราะพร้อมทั้งครอบครัว วงศ์ตระกูลและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา หลังจากเสร็จภารกิจอันยิ่งใหญ่วันนี้แล้วขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยค่ะ โชคดีมีชัยค่ะ ร่ำรวยตลอดไปนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ที่ ให้การ อุปการะนะครับมาโดยตลอดโดยผมแล้วก็น้องชายนะได้เป็นกำนันนะครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเราคงจะรู้ว่าผมเป็นกำนันมาต้องพ.ศ.นะครับ37นะเวลาก็ประมาณ เกือบ30 ปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่เคยทิ้งกันนะยังไงก็ไม่เคยทิ้งชาวตำบลคูบัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลคูบัวที่เคารพรักเป็นอย่างสูงนะแล้วก็ท่านนายกนะทุกท่านนะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ อดีตกำนัน เจดีหักนะกำนัน ท่านกำนัน รัตน์
อดุลรัตน์ครับ
อนุรัตน์ นะครับอนุรัตน์บุญสมนะครับผมเองเนี่ยสนิทกับกำนันหลักนะจริงๆแล้วอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับ สำหรับท้ายสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปแล้วขอคำว่าสวัสดีครับ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on.